ครับ สวัสดีตอนเช้าวัน พฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ในส่วนของภาพการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ โดยรวมก็เป็นภาพการปรับตัวลงนะครับ ส่วนตลาดหุ้นจีนก็ยังปิดทำการนะครับ เนื่องใน เทศกาล Golden Week นะครับ เริ่มที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ปิดลบโดยได้ รับแรงกดดันจากการร่วงลงของ หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ ขณะที่นักลงทุนยังคง วิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ของ China Evergrande นะครับ บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อันดับสองของจีนนะครับ กดดันฮั่งเส็งนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ปรับตัวลงเป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับ เนื่องจากนักลงทุนยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินในภาคอสังหาของจีนนะครับ ประกอบกับความขัดแย้งในสภาคองเกรสนะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐนะครับ ก็กดดัน ดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ปิดร่วงลงโดยปิดในแดนลบเป็น วันที่แปดติดต่อกันนะครับ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ โดย นักลงทุนมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนเนื่องจากราคาน้ำมันที่ พุ่งสูงขึ้น แล้วก็แนวโน้มอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐนะครับ ตัวดัชนี นิกเกะนะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่ง จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยระดับปิดเมื่อวานนะครับ ก็เป็นระดับปิดต่ำสุดนับตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็เป็นภาพของการ ปรับตัวลงนะครับ ร่วงลงกว่า ห้าร้อย จุด ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะครับ หลังการทะยานขึ้นของราคาน้ำมันในระยะนี้นะครับ นอกจากนี้นักลงทุนจับตาการประชุม กำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางอินเดียในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับ รวมทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะครับ ใน วันศุกร์เช่นเดียวกัน หุ้นกลุ่มโลหะนะครับ ดิ่งลงนำตลาดในเมื่อวานนี้ ตัวดัชนีตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ก็เป็นภาพของการปรับตัวลงนะครับ โดยหุ้นกลุ่มรถยนต์ กลุ่มค้าปลีก กลุ่มเดินทางนะครับ ร่วงลงมากกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับราคาน้ำมันและก๊าซที่พุ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเพิ่ม ความวิตกว่าภาวะเงินเฟ้อจะกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับ ตัวดัชนี Stoxx หกร้อย นะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ดัคเยอรมันนะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ ตัวดาวโจนส์นะครับหรือว่าดัชนีทั้งสามก็พลิกกลับมา ปิดบวกได้จากที่ช่วงแรกปรับตัวลงไปอย่างดาวโจนส์นะครับช่วงแรกปรับตัวลงไปถึงสี่ร้อยจุดนะครับแต่ว่ามี ความหวังที่ว่า ตัวสมาชิกพรรครีพับลิกันและเดโมแครตนะครับในสภาคองเกรสจะ สามารถบรรลุข้อตกลงการขยายเพดานหนี้ได้นะครับนอกจากนี้ยังได้แรงหนุนจากตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี นะครับที่ ออกมาดีกว่าคาดนะครับโดย ตัวเลขประจำเดือนกันยานะครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับซึ่งดีกว่า ในเดือนสิงหานะครับที่เพิ่มขึ้นเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับแล้วก็ ดีกว่าที่ ตัวเลข เอ ดี พี นะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน ตำแหน่งในเดือนกันยานะครับสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับแล้วก็จากระดับ สามแสนสี่หมื่น ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมนะครับก็เป็นปัจจัย ช่วยให้ตลาดพลิกกลับมาปิดบวกได้นะครับดาวโจนส์บวกไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยบวกไป ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ นะครับบวกไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านราคาน้ำมันก็ปรับตัวลงนะครับจากรายงานสต็อกน้ำมันของสหรัฐนะครับที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะครับเป็นปัจจัยที่กระตุ้นแรงขายทำกำไร มาที่ในส่วนของตัวทิศทางเซ็ตนะครับก็เคลื่อนไหว ค่อนข้างผันผวนนะครับในเมื่อวานนี้นะครับโดย ช่วง ครึ่งวันเช้านะครับปิดบวกได้นะครับแต่ว่าพอช่วงบ่ายนะครับเริ่มมีแรงขายทำกำไรให้ ลดช่วงบวกลงและสุดท้ายปิดลบไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดจุด อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดหก จุดนะครับหรือว่าลบ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ นักลงทุนต่างชาตินะครับขายสุทธิอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท มาใน วันนี้นะครับก็มอง ดัชนีมีโอกาสจะมีแนวโน้มอ่อนตัวนะครับโดย กลุ่มพลังงานนะครับมีแนวโน้มที่จะเผชิญแรงขายทำกำไรหลังราคาน้ำมันปรับลงนะครับจากรายงานสต็อก น้ำมันดิบของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นผิดคาดนะครับ ตลาดก็ยังดูขาดปัจจัยหนุนใหม่นะครับแล้วก็ยังต้องติดตามปัญหาหนี้ภาคอสังหาของจีนนะครับที่ ยังเป็นปัจจัยที่กระทบตลาดอยู่นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหกหนึ่งสอง แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับส่วนกรอบบนยังถูกจำกัดอยู่ที่ หนึ่งหกสามศูนย์ ถึง หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะครับต้องทะลุผ่านก่อนถึงจะกลับมามีสัญญาณที่ดีนะครับ เป็นสำคัญนะครับกฟท.เตรียมเสนอสบคนะครับปลดล็อกเพิ่มที่นั่ง ในเครื่องบินนะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันที่ใช้อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยคาดว่าสบคจะพิจารณาในการประชุมวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะครับและจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปโดย แต่ละสายการบินในประเทศนะครับได้เตรียมเพิ่มเที่ยวบินรองรับความต้องการเดินทางที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ